เดินทางต่อไปด้วยลมหายใจแห่งสตินะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ ในระหว่างการเดินทาง อาจล้มลุกคลุกคลานบ้าง ถ้าเดินเหยียบหนาม อย่ามัวแต่โกรธว่า ใครเอาหนามมาวางขวางไว้ ให้มองว่าเราจะเก็บหนามนั้นไว้ในแผล หรือว่าจะดึงหนามออก กลับมาดูที่ใจของเรา เราสามารถที่จะเผชิญกับความจริง ที่ใจปฏิเสธไม่ได้ อย่างคนที่อยู่กับมันได้ และไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร ใจก็จะไม่ทุกข์ค่ะ นี่แสดงว่าเรามีสติเป็นอาวุธแล้ว ถ้าสามารถกำหนดจิต รู้ทันว่า หนามที่มาแทงเท้าเจ็บแค่กาย แล้วใจไม่เจ็บ ดึงหนาม ทนเจ็บอีกครั้งเดียว เพื่อให้เรามีแต่แผลเป็น ไม่มีแผลที่ซ่อนหนามไว้ เจ็บครั้งนี้เป็นเจ็บอย่างที่มีปัญญา ที่จะบอกว่าเราจะไม่นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างคนที่รำไรรำพัน กอดรัดอยู่กับความทุกข์ แต่เรารู้ว่าเราจะเดินต่อไปอย่างมีสติ รู้สึกเดินอย่างเบิกบาน เจ็บเป็นอดีต แต่ปัจจุบันในอนาคตจะเป็นการเดินทางในอนาคตที่ดี